สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำนะคะ กับโค้ชฟ้า Bravo ค่ะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต
เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีการปิดเป็นแท่งสีเขียวสวยมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเทรด buy มาก็ยินดีกับกำไรด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นพุ่งเขียวแบบสวยมากๆจริงๆนะคะ หลังจากที่วันก่อนหน้าเนี่ยมีความลังเลเนาะที่บ่งบอกถึงความ sideway หรือว่าความที่ไม่ชัดเจนของราคานะคะ แต่สุดท้ายแล้วพุ่งเขียวขนาดนี้นะคะ บ่งบอกว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะอาจจะพักตัวเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปมองหาหน้า buy ที่ได้เปรียบกันดีกว่านะคะ อาจจะเป็นใน time frame ที่เล็กลงมาหน่อยเนาะ แต่จะพาทุกคนไล่เรียงจาก time frame ใหญ่ไปก่อนเลยนะคะ จากที่ดูตอนนี้นะคะ กราฟเนี่ยมีลักษณะของการเป็น sideway ที่มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครถือ buy มาเนี่ยอ่ะก็สามารถจะถือต่อได้ แต่อย่าลืมแบ่งเก็บกำไรด้วยนะคะ แล้วส่วนใคร buy มาเนี่ยต้านนี้คือต้านที่มีความสำคัญเลย เพราะมาถึงตรงนี้ปุ๊บมีโอกาสจะพักตัวนะคะ อาจจะย่อเล็กน้อยเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็ได้เนาะ เราก็ค่อยๆเติมของกันก็ได้นะคะ ไปถึงต้านถัดไปเนาะ แล้วก็ต้านสุดๆนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนนู่นเลยนะคะ จริงๆก็มีสุดกว่านี้อีกนะคะ ก็คือสุดนู่นเลยอ่ะก็เป็นไปได้นะคะ ที่มีโอกาสจะไปถึงเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ มองว่าใครถือหน้า buy เอาไว้เนี่ย ก็ได้เปรียบนะคะสำหรับการถือระยะยาวดีกว่า แต่ถ้าเกิดระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมีเทรด sell บ้าง buy บ้างสลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับ time frame day เลย ถ้าเรามองจากชุดตรงนี้นะคะ เอาเป็นภาพใหญ่มากๆเลยเนี่ย จะเห็นว่าหูยถ้าม้วนหรือลงมาลึกได้จริงๆเลยนะ มีโอกาสอาจจะลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก็ได้เนาะ เพียงแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยจากทรงต่างๆแล้วเนี่ย การพักตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนี้นะคะ ทุกคนก็ ถ้ารอตรงนี้เนาะ บางทีมันก็อาจจะรอเก้อจนเกินไปนะคะ ให้เขามาใกล้ๆก่อน ให้มันกลับตัวจริงๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ว่าตรงนี้มีโอกาสมาหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าถ้าจะมองว่า อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาบายตรงนี้เนี่ย ก็ รอก่อนดีกว่านะคะ เพราะชุดนี้อาจจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ไป สี่ ชั่วโมงบ้าง ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นให้ชัดเลยว่ากราฟเนี่ยมีการ ยก low ยก high นะคะ คือมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อตามภาพได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการปรับตัวของเขาเนี่ยส่งผลมาตั้งแต่ก่อนหน้านะคะ ตั้งแต่เช้าของวันจันทร์นะคะ แล้วก็รวมถึงวันอังคารด้วยที่ปรับตัวย่อลงมาหาแนวรับ สามสามห้าสอง แล้วพุ่งขึ้นไปเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นชุดตรงนี้เนี่ยอาจจะแค่มีการพักตัวระยะสั้น เพื่อที่จะพุ่งขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปเนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นว่าราคาเนี่ยมีการมาติดอยู่แถวๆ สามสามแปดศูนย์ นะคะ ก็จะเห็นว่าแถวเนี้ย หลายรอบเลยที่มาติดอยู่นะคะ แต่สุดท้ายพอเปิดเขียวขึ้นไปได้เนี่ย ก็เขียวเลย มองว่าตรงนี้นะคะ ถ้าย่อลงมาได้เนี่ย ก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า แปดสิบ สามสามแปดศูนย์ นะคะ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะหลุดลงมาหากรอบล่างก็ได้ แต่ถ้าเกิดยังสามารถที่จะยืนเหนือราคา สามสามแปดศูนย์ ได้เนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ได้อีก โอเคไหม สำหรับ สี่ ชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้เลย มองคีย์ สามสามแปดศูนย์ ไว้เป็นหลักก่อนเลยนะคะ นี่เลยมองตรงนี้เป็นหลักเลย ถ้าเกิดมาปิดแดงต่ำกว่าเนี่ยอาจจะย่อลึกลงไปข้างล่างก็ได้เนาะอ่ะไปต่อหนึ่งชั่วโมงบ้างนะคะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมี demand ด้วยนะคะมี demand กรอบล่างแถวนี้คือมาถึง สามสามห้าศูนย์ สามสามห้าสอง เลยทีเดียวนะคะแต่เมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่มันหลุดจาก สามสามแปดศูนย์ ไม่ได้เนี่ยมีการปิดเขียวแท่งนี้นะคะบ่งบอกถึงการยืนย่อลงมาเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อตรงนี้สวยมากๆเพราะฉะนั้น key สำคัญก็ที่เดิมค่ะ สามสามแปดศูนย์ ไม่ควรหลุดถ้าจะปรับตัวขึ้นต่ออาจจะทำทรงแบบนี้ก็ได้ ชึบชึบแบบนี้นะคะแล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้ไปหาแนวต้านแรกก่อนเลยก็คือ สามสี่หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะอ่ะไปดูต่อใน time frame ที่เล็กลง สามสิบ นาทีบ้าง ใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยเราจะเห็นว่าลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี demand ก้อนนี้นะคะที่ตอนนี้ยังไม่หลุดนะนี่แหละที่ประคองอยู่นะคะแล้วก็ประคอง สามสามแปดศูนย์ ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีไม่ควรหลุดตรงนี้เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อให้ได้ใครจะ buy ก็ลองหา confirm ในนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าหลุดมาได้เนี่ยอาจจะลงมาล่างถึงแถวแถวนี้เลย สามสามหกห้า สามสามห้าสอง อีกรอบหนึ่งอันเนี้ยคือย่อลึกแหละนะคะแต่เป้าแรกเนี่ยตรงนี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปดูค่ะว่ามีการ confirm อะไรบ้างไหมเนาะสำหรับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยยังไม่เห็นอะไรชัดเจนนะคะขอดู เอ็ม ห้า หน่อย เอ็ม ห้า เนี่ยทำทรงแบบพยายามที่จะขึ้นนะคะทุกคนพยายามขอใช้คำนี้เลยยังคงพยายามอยู่นะคะเพราะว่าชุดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาเกิด Classic Divergence ได้ Classic Divergence คือกราฟทำ low ต่ำลงนะคะส่วน อาร์ เอส ไอ อ่ะเปิดให้ด้วย อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะต้องไม่ตามนะคะ อาร์ เอส ไอ จะต้องไม่ตามซึ่งปัจจุบันนะคะอ่ะก็ไม่ได้ตามนะทุกคนเห็นไหม นี่มีการเชิดตัวสูงขึ้นอยู่นะคะแต่ทางให้ดีถ้าถ้าเกิดว่าใครอยากจะ buy เนี่ยถ้าจะ buy เอาแบบมั่นใจกว่านะอยากให้ทุกคนเนี่ยรอจังหวะสองนะคะก็คือ คิว เอ็ม buy แบบนี้แล้วค่อย buy ขึ้นต่อก็ได้นะคะใครจะเริ่มมาเก็บกันที่ต้านเดิมก็คือแถวแถวสามสามเก้าศูนย์เนี่ยก่อนก็ได้นะคะก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปหา สามสี่หนึ่งศูนย์ ก็ค่อยเติมของก็ได้แต่จังหวะที่สวยและน่าสนใจว่ามีโอกาสกลับตัวจริงๆเนี่ยจะเป็นจังหวะสองที่ คิว เอ็ม buy นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะรอ buy ตรงนี้ก็ถ้าจะเติมของก็ค่อยรอให้เขายก low ยก high ไปตาม step แล้วค่อย buy ก็ได้เป้าเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปหาต้านแต่ละต้านได้เลย สามสาม เก้าสี่ ใช่ไหมเมื่อกี้ สาม สามสี่หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ต้านถัดไปเรื่อยๆ มองจากฝั่งซ้ายมือได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ buy ก็อยากให้รอจังหวะที่ใช่นิดหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งให้มันฟอร์มตัวก่อนนะคะ เวลานี้อาจจะไม่ใช่ตลาด เอ่อ เวลาตลาดเท่าไหร่เนาะ เพียงแต่ก็สามารถที่จะเทรดได้ แต่ก็เทรดแบบระมัดระวังนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเขาหลุดลงมาเลยนะคะ ก็ลองลองดูค่ะว่า แปดสิบ จะหลุดไหม ซึ่งถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกเนาะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ ใครตัดสินใจไป Boost Camp แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัย และไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต